สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เบิดทุกคน ตอนนี้สาวแพงกำลังกะเกียมของเนาะพี่น้อง ก็คือหมักพริก หมักพริกแล้วก็หมัก ส้มเนาะหมักส้มสดๆมาแต่ตลาดอำเภอสนุมานเนาะ แล้วก็มาก็ซื้อมาขาย แล้วก็เอื้อย ทาง Hot Land เพิ่นเห็นเนาะเพิ่นก็เลย อุดหนุนสาวแพง เมาเนาะ เมาเบิดเลย มาเกี่ยงสิบเอ็ดโล แล้วก็มาผีกสองโลนะพี่น้อง เพิ่นก็ว่าแล้วแต่สาวแพงสิไปแจกเนาะแต่ว่าแจกให้คนที่แบบว่า ขาดขาดเคินๆแน่ บ่ค่อยได้ซื้อกิน สาวแพงก็เลยว่า ตัดสินใจบอกเอื้อยว่าสิเอาลงไปแจกในวัดนี่เด้อเอื้อยเพราะว่า คนก็ลงมาเฮ็ดเวียกงานรวมอยู่วัดก็หลายเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็บางคนก็บ่ได้ซื้อกินดอกเนาะ เอ้ยโลทาโลทา เอาโทรไหมฮัลโหลไหม สบายดีไหมแน่ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อที่อุดหนุนซอยนั่นแหละครับเพิ่นก็บ่ได้ว่าซอยแต่สาวแพงเนาะ เพิ่นก็ซอยทั้งครอบครัวแม่น้องขวัญนี่ก็ซอยตลอดเนาะซอยเถื่อสองเถื่อแหละสองสามเถื่อแหละเนาะ แล้วก็ ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพแข็งแรงเอื้อยทั้ง Hot Land เนาะพี่น้องเนาะว่าอย่างหนึ่งก็อยู่ทางพุ่นแล้วเนาะยุโรปบ่ ถ้าแพงก็บอกเข้าใจดอกยุโรปหรือโอโรป <laughs> ผู้ใดฮู้ก็บอกนี่เด้อพี่น้องเด้อสาวแพงจำบ่ได้แหละจำได้แต่ว่า Hot Land มันอยู่เออ เออโรปอยู่หรือยูยุโรป ว่าน้องบูม อ่ะอีร้อยมายกมายกมายกขึ้นให้แม่แน่ เดี๋ยวสาวแพงสิใส่รถ เข็นนี่แหละเนาะพี่น้องเข็นลงไปวัดอีร้อย Hot Land อยู่ทางใดเออโรปบ่หรือยุโรป ยุโรปบ่ โอ้อีร้อยคือหูวะ นักบ่ฮะ บอส อ่ะพบเพาะกันอยู่วัดพี่น้อง บรรจุได้กะหมักสมได้สิบเก้าธงเนาะก็มีธงหน่อยธงใหญ่แน่ธงหน่อยก็สิได้ผสมกับหมักพริกเนาะพี่น้องหมักพริกก็ได้อยู่สิบสองธง สิบสองเนาะเนาะลอย สิบสองเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวแพงก็หมักลืมอะนะ ธงน้อยนี่ก็สิได้กับหมักพริกเนาะพี่น้องได้เป็นคู่กันจังสี่สาวแพงคิดว่านะ และธงใหญ่นี่ ธงใหญ่นี่สิบ่ได้หมักพริกเนาะ เพราะว่ามัน มันบ่พอกันเนาะพี่น้องมันบ่พอกัน มันบ่พอกันเนาะเพราะว่าสาวแพงมีมาเท่านี้ถ้าว่ามีหลายเอื้อยก็คือสิซื้อหลายอยู่เนาะจนครบกับมะเกี้ยงพุ่นละ อันนี้บ้านสาวแพงเอิ้นมะเกี้ยงพี่น้อง มาหอดเลยพี่น้องเอ้ยจะสิตายเมื่อนี้ <laughs> กินยาอะไรใด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จุดไข่จนเป็นไข่ขึ้น
พากะมา มาหลับเอาครึ่งหนึ่ง
เป็นยังเป็นยังจังว่าไข่ขึ้นแบกหมักเกียงบีตะพังคอง
โอ้ โอ้บักเกี้ยงเลย
เออ หวานว่าผู้อยู่ไปทางศาลาผู้ไปทางพ่อใหญ่ผู้ ฮะ
เอาขึ้นว่ามีครัวสุดดอก
บ้าบ่บินตะพังคองจนไข่แตก
วาดพันไปสวรรค์เขตผู้ตาย
อู้ไปอำเภอผู้ไปทางพ่อละทางผู้ใหญ่เพิ่นพ่อละ อ่ะมาเฮ้ยเฮ้ยใจมาพี่
อยู่ยังคือมันอยู่
อันป้าเมาให้เจ้าจัดแจงอันนั้น
แจ้งยังของจะ
เอามาอย่างนั้นนะ
กินเลย ต้องให้กิน
อันเอาให้พ่อใหญ่
เขาให้ซื้อ
บ่แม่นบ่แม่นแนวนี้แล้วบ้างเฮาสิบอกหยุดก่อน
อ้าว
อย่าเพิ่มมันมีบ่ทอกัน
เออ
โตทงน้อยนี่ให้เอาคู่กับหมักพริก
เออ
และโตทงใหญ่นี่ให้เอาผู้เดียวบ่มีหมักพริก
โอ้เราเอามาขาย
เลือกเอา
บ่แม่นให้ป้าเมาเอาให้ผู้ละคนละคน
น้องไปกินของเลย ต้องให้กินเลยดิ
จังแม่นของหยัง
คนหิว
มาเป็นคนแจก
อืม
กัดเลย
โอ้ยหวานขนาดเลย
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่
บ่ได้ให้เอาเมื่อนะให้กินอยู่นี่เลย
กินนั่นแหละ
บ่กินให้หมด
กำลังแกะ
กำลังแกะ พ่อใหญ่กะเอาเอาบ่ช้องกับตัวน้อยกับตัวใหญ่ แม่นสบายดีเนี่ยตี
สบายดีพี่น้องสบายดีอยู่
อันนี้
เอากินน้ำกัน
เป็นอันอะไรเป็นน้ำใจจากเอื้อยทั้ง Hot Land ผู้ใด
เออมีแล้วบ่เอา
ให้เอามาแจก
บ่จะภาพนะที่ซื่อ
ให้เอามาแจกมายายนี่
กินน้ำกันเนาะเอาพ่อใหญ่พาม
ๆ
ใช้พอพอเริ่มได้แล้ว
พอเลิศนะเอาแต่มาเกี้ยงนะให้เล่าทงใหญ่นั่น
บักพริกบ่เอาดอกนี่อยู่ มาให้กูบ่มี
เอาอันที่มันยิ่งมันนะแม่ มามาเข่ามาเอาแล้วมาเข่ากล้องเร็ว
ไประวัย แลน
ๆมามาเอามาเกี้ยงมาพริก
น้ำเรื่องเก่ง
เอาให้ลูกพ่อใหญ่เพชร
ฟันตัวใหญ่เพชร
ผู้ผู้อันผู้อยู่เทิงหลังคานี่สิมอบก่อนเนาะพี่น้อง
วางปันเนาะ เอาไอเอามาเกี่ยงแบบลูกหลาย อยากได้เอาซองค่ะ
<laughs> มาพริกน้ำ
มันมีหมกขิกตั้ม
ให้เอาน้ำ
บางนาวบ่มีเนาะ
เออสบายดี
เออหวานนก
หวานครับ
หวานหาแล้วมาเกี้ยงหวานเลยนี่
น่าใส่อัน
มาคิวมาแล้ว
ให้บ่าวสิแหละ เอาสั่งสิแหละให้สั่งก่อนอยู่เรื่องกู
นี่คุณได้สร้าง
สั่งสิแหละก็แพ้น่ะ
แดง แดงครับ
สบายดีสบายดี
แดง แดง
ไป
เจ้าก็หันหน้ามาแน่นี่แหละว่าเจ้าอย่าบังเออเออ
สั่งแสง
ครบอยู่บ่ครบอยู่บ่
สิแหละเอาไว้แล้ว
เด้ให้นะสาวนั่นผู้ได้เข้ามาก่อนกับเขา
แดง
ได้ได้
สั่งแสงได้แล้ว
ยังเด้พูดเด้
นี่แหละ
เอาให้เบาบุญรอดอันนี้ เด้น่ะ
อยู่เทิงอยู่เทิงหลังคา
บุญรอด เอาไว้ให้ล่ำอันนี้เอาแต่หมากอันนี้อย่างเดียวล่ำเบิดแต่หมาก
เอามาตัวนี้ อ้าวเดินสู่ครับแต่ละ
เอาแบ่งกันคนละครึ่งเด้อ
บ่บ่บ่พี่มาจากไหนวะ
มาสิแบ่ง
มันบ่ครบกันบ่ บ่ครบก็แบ่งกันกินเนาะไม่น้อยให้น้อยมีหลายให้หลาย
ก็ยังพอแห้งก็ยังเด็กว่าพี่อ่ะ
เอาแม่นมาลิ
มักพริกเบิด ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อ
ใจเด้อผู้ใหญ่ใจดี
โดย
เงินมาซื้อ ผลไม้กินเรียก ไปเรียกให้การกับขอหาผลไม้เด้อพ่อแม่ นี่แหละรับประทานนี่แหละขอบคุณหลาย
โดย
ละลาย มีแห้งรับด้วยเด้อ
โดย
ได้ช่วยไปตลอดจ้า
ได้กลับมา
ก็อยู่กัน
บ่แล้ว
โดยโอ้ยครบอยู่บ่เนาะว่าแม่นเบิดละบ่ อ้าวให้ป้าเมาจัดแจงแบ่งปันเนาะตะกี้ว่าคนสิบ่หลายปานนี้ <laughs> น่ะทางบ่เด้ ทางบ่แอได้ได้ทางเฮียแอได้เยอะ
ลูกเอ
ยังจะคนน่ะยังสองบ่
ลูกเอได้แล้ว
ผมมี
ฮะ
ยังสอง
ยังลุงพ่อแม่กับมันลุงแอหันเด้
พอมากิ้งได้เลยแต่ว่า
เออห้ำแหล่บ่ทันได้เด้อเนาะ
โอ้ยบ่คบกันบ่นี่ไอ้เลิศกับบ่ทันได้บ่ ไอ้เลิศไอ้แหลมเอาสามเกตลูกเอาสามเกตเอา
จะนายแล้วไม่
จะน่าจะเอาใหม่มันเบิดเท่านี้เฮ้ย
นี่ให้ลุงพ่อแม่กับลุงแอ
บ่ได้หมอก็ดีใจอยู่
เด้ไอ้เลิศได้แล้ว
ได้ละ
แดงซะ อัน เป็นยังจังได้มาน้อยน่ะแบกขึ้นตะพังคองจนไข่ขึ้นเดียวนี่
เอาไปปั้นรวดหน่อยเลย
โอ้เฮาสิพี่เอาโลดของเจ้า
อ่า โอ้ยอยู่บ้านเฮาซื้อกินนี่สี่หน่วยสิบพันได้นี่อ้าวแบ่งกันคนละเล็กละน้อย
วันนั้นมันสดขนาดนี้มันสดนี่ของของมาจากต้นมัน
แม่นมาแต่อำเภอสด ครบอยู่บ่บัดนี้
พอเนาะยกข้าวเนาะ
ให้พ่อแม่กับ
มานแล้วบัด มานแล้วมานแล้ว
โอ้ยมานจังซั่นแหละเบิ่นเอามาแน่นี่มานขนาด
มานแล้วเด้อมานแล้วเด้อ
<laughs> ฟ้าจนบ่เกือบบ่พอกันเนาะพี่น้อง
นั่งยังอยู่แถวบิ๊กก็บ่ได้
ฮะ
เอาบิ๊กก็บ่ได้ยังอยู่อยู่เฮือน
เบิดแหละอัน
หน้าเท้าจ่อยก็บ่ได้
จงไว้ให้เดี๋ยวเซาจอย กับทงเจ้านั่นแหละเจ้าอยากมาแบ่งให้เพิ่นก็แบ่งให้สองหน่วยสามหน่วยก็แบ่งใครก็บ่ทันได้นะ
หน้าเท้าบิ๊กมันเด่น
หารคึกแบ่งครึ่งหั่นนะ แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง โอ้เอาย่อเพิ่นเสียสละ <laughs> เสียสละเลยเอาข่อย เพิ่นเอาแต่มักพริกเพิ่นว่า
ไปให้เท้าบิ๊กเนาะ
แม่นเพราะว่ายังคนหนึ่งบ่ทันได้พี่น้อง ป้าพากันกินวิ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 เป็นอะไรมันหวานอยู่
หวานถ้าถือหมากหวาน
<laughs> หมากเรื่องๆแห้งกะหวาน
บางเรื่องนะชม
บ่บ้านเฮากินมันหมากเรื่องๆคือหวานแท้
เป็นน้ำกาบ ตัวหวานตัวหวาน สบายดีพี่น้องผู้ขายังเบิ่งนาง
<laughs> มื้อนี้กลางเว้นพากันกินข้าวกับหยัง เออตึกเอาในน้องนี่อืม เพราะว่าถ้าแพงมาอยู่พี่น้องเอ้ย และมาบางบ่ายนี่มากินข้าวแล้วไข่แตก ปินระวังคองมันหายใจบ่อยากท่านแบกคองนะเด้ แม่น อ้าวก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณไปทางเอื้อยเนาะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงคือเก่านั่นแหละเนาะ มาคราวนี้สาวแพงก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อสบายดีพบพ้อกันคลิปหน้าสบายดี